อิจฉาตาร้อนอ่ะ อืม เพราะอะไรอ่ะ เพราะเพราะจัดได้ไง ถึงไม่มีลุงเขายังจัดได้เหมือนเดิมอ่ะ นี่แหละ เออ จะเอาจะเอางานเอาอะไรไปฝากไว้กับใครคนใดคนหนึ่งมันไม่ได้ถูกไหมล่ะเออ ใครก็รับช่วงต่อได้ อย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่มันไม่ตาย อ่า ไม่ถือว่าเอาอะไรไปฝากไว้กับคนหนึ่งเนี่ย เวลาคนนั้นไม่อยู่เนี่ย ก็ทำอะไรต่อไปก็ทำอะไรไม่ได้เลย มันก็ไม่ใช่นะ ก็ทำได้ต่อไป อืม ก็ยังสนับสนุนกันอยู่นะ ยังช่วยเหลือกันอยู่ ก็ถือว่าโอเคแล้วนะก็คอยดูกันต่อไปสินะ ว่า อ่า คนพวกนี้จะอิจฉาแค่ไหนนะครับ ปีที่แล้วก็ว่ามันอลังการงานสร้างแล้วนะ อ่า เป็นงานที่จัดดี อืม อย่าว่าเป็นระดับไอ้นี่เลยนะครับ แอดว่าเทียบกับระดับระดับจังหวัดได้เลยอ่ะ อ่า เทียบกับระระดับจังหวัดได้เลย เอาง่ายๆที่ที่จังหวัดอื่นแอดเห็นเนี่ย ยังไม่ทู่นี้เลยอ่ะ ยังไม่อลังการเท่านี้เลยอ่ะ เออ ดีมากใช่ไหมไอ้เคยไปดู เคยไปดูไปเที่ยวดูตามไอ้จังหวัดจังหวัดเนี่ยจะจะดีอย่างเดียวก็คือมันใหญ่ เออ แล้วก็คนที่เข้ามาร่วมอ่ะ แต่ละอำเภออำเภอจะเข้ามาร่วมใช่ไหมก็จะจัดเป็นการแห่แห่แห่ขบวนอ่ะ อันนั้นจะใหญ่เพราะว่าเป็นงานจังหวัดไงอำเภอจังหวัดนั้นมีกี่อำเภอใช่ไหมมีสักยี่สิบอำเภออย่างเงี้ย มันก็จะยี่สิบขบวนไงมันก็จะเยอะไงใหญ่ๆเออใหญ่ด้วยตำบลก็มีมาร่วมด้วยก็จะเยอะเข้าไปอีก แต่อันเนี้ยมีจุดเดียว แต่จัดได้ใหญ่ เออจัดได้อลังการจัดได้เนียนขึ้น เนียนกว่าเดิม เออมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะแต่ก่อนอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่แต่แต่ตอนเนี้ยมีการรำมีการเล่นแล้วก็การเล่าเรื่อง เออรำก็แบบเรารำเล่าเรื่อง เออมันเป็นเรื่องราว มันสะท้อนถึงวิถีชาวบ้านเนี่ย มันก็จะทำให้เห็น เอ่อทำให้เราได้ศึกษาไปด้วยนะอืมเหมือนเดิมใช่ไหมมาเป็นกำลังใจให้ป้า ก็ดีแล้วนะครับ เอฟ ซี ดีแล้วนะคุณคุณแม่สุสาน ปีนี้ผล อะไรผลสองเท่าใช่ไหม พลุสองเท่าโอ้โหดีมากเลยพลุสองเท่าเนี่ย ปีที่แล้วพลุก็ว่าสุดยอดแล้วนะ อ่า สองร้อยนัดมั้งแอดไปถามเขาดูแล้วนะน่าจะเป็นมันปีที่แล้วนะสองร้อยนัดปีนี้ก็ สองเท่านี่โอ้โหนะครับ อย่างก็งานระดับใหญ่เลยล่ะ อ่า แต่ก็ได้ข่าวว่าคนจะมาฟ้องอยู่นะ <laughs> เออคนจะเอาเรื่องฟ้องก็มาเลยนะเอ็ดว่านะเอาจริงๆนะมาได้เลยมาฟ้อง นะ อ่าผู้นำชุมชนนะครับโอ้โหเยอะแยะมากมายรอต้อนรับอยู่ อ่า เพราะถือว่าเพราะถือว่าเป็นเจ้าภาพร่วมกันไปแล้วล่ะผู้นำชุมชนแถบนั้นนะ ถือว่าแกเนี่ย ถึงแกไม่อยู่เนี่ยผู้นำชุมชนเขาก็จะมาเป็นเป็นเจ้าภาพแทนด้วยเป็นเจ้าภาพเป็นเจ้าเจ้าภาพร่วมแทนด้วยตรงนั้นด้วยนะครับ คือช่วยกันเหมือนประเพณีอ่ะประเพณีในหมู่บ้านนั้นไปแล้วอ่ะกลายเป็นประเพณีหมู่บ้านไปแล้ว แต่ละปีต้องจัดอย่างเงี้ย แล้วจัดได้ยิ่งใหญ่จัดได้อลังการนะครับ เออ จัดได้ดีที่สุดละที่เคยเห็นมาเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆเริ่มเป็นเริ่มเป็นมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆ เออเป็นมืออาชีพขึ้นเรื่อยๆและการถ่ายทำนะครับ การอะไรต่ออะไรเนี่ยมันเป็นมืออาชีพทั้งนั้นเลย อันนี้สุดยอด <coughs> อันนี้ต้องชมอ่ะดีก็บอกว่าดีเลยล่ะ อันไหนไม่ดีเราก็จะแก้ไขให้มัน ให้มันดีขึ้น อันไหนที่มันบกพร่องแล้วก็แก้ไขซะ เออ มันก็จะดูดีไปหมดอ่ะ นี่ เอฟ ซี เนาะ ก็ว่ากันนะครับ ก็ถือว่าสุดยอด เอฟ ซี นะ ก็อยากจะให้มันเป็นอย่างนี้เรื่อยๆทุกปีทุกปีทุกปีไปอ่ะมันจะกลายเป็นประเพณีของหมู่บ้านไปเลย อ่า ก็มาคิดถึง อ่าที่สี่กอนะครับแต่ก่อนเนี้ย <coughs> จัดจัดที่ลานองค์ปู่ตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม ก็ต้องไปจัดอยู่ที่ ที่ของ พ่อใหญ่ อะไรแม่ออฟอ่ะไปจัดที่ตรงนั้น อ่า ไปจัดที่ตรงนั้นเพราะมีที่กว้างอยู่อ่าเป็นที่กว้างเป็นอะไรอยู่ตอนนั้นนะ ก็จะไปจัดงานที่นั่นทั้งนั้น ตอนแรกก็จัดอยู่ที่สี่กอใช่ไหม ตอนที่อ่า องค์ปู่ยังอยู่ ก็จัดอยู่ที่ไร่ภูหลวง แต่พอ <coughs> พอต่อมาก็ย้ายเลยนะครับพอพอจัดปีนั้นเสร็จก็ย้ายเลย เออย้ายไป ย้ายไปนู่นเลยก็ยังไม่ได้จัดหรอก ปีแรกก็ไม่ได้จัด พอยังไม่เสร็จเนี่ย สัญญาทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหม เมื่อขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีก็ประมาณนั้นนะครับ ก็คิดว่าผ่านไปด้วยดีแหละแอดว่านะอืม ใครจะมา ทำอะไรก็คงจะยากแล้วล่ะ คุณคำไม้นะครับสวัสดีครับผม ใครจะมากลั่นแกล้งก็คงยากแล้วล่ะแอดว่านะอืมนางลงนางรำก็คงมีพร้อมนะ ใช่เวลาจัดงานใหญ่ๆเนี่ยซึ่งมันจัดไม่ได้ ถูกไหมมันต้องหาที่ไง ก็คือ ไร่ภูหลวงแต่ก่อนเนี่ยมาจัดก็มาจัดไร่ภูหลวงเพราะอะไรที่มันกว้างพอ เออกว้าง มันก็ได้อยู่ เออพอได้ มันมันใหญ่ไม่พอมันกว้างกว้างขวางไม่ขนาดเอาง่ายๆ เอฟ ซี ที่ตรงนั้นน่ะ ที่ของช่างใหญ่ที่ที่จัดน่ะยังไม่พอเลย เออเวลาที่ ร้านอะไรหมอลำหรือว่าร้านรำวงย้อนยุคอะไรเนี่ยเขาก็ยังเอาที่ไปเช่าที่ของคนอื่น ข้างๆเลย เออเพื่อจัดงานเพราะอะไรอ่ะก็ที่มันไม่พอไง เออที่ไม่พอก็เลยจัดตรงนั้นเลย จัดที่ อ่าว่างๆอะไร เออไม่ว่าจะเป็นตอนนั้นก็เป็นหนังหรืออ่าเป็นรำวงย้อนยุคเป็นอะไรเขาก็ต้องเอาที่คนอื่นเข้ามาทำเพื่ออะไร เออเพื่อจะแยกโซนออกมาที่ที่ของแกก็ไม่ได้กว้างแล้วนะไม่ได้กว้างหรอก เออมีบ้านเรือนมั่งมี จัดลาน ถวายลำองค์ปู่เนี่ยก็ก็เต็มแหละเออแกไม่ได้ใหญ่มากนะ มันจะเป็นยาวๆอ่ะ ที่ไม่ได้กว้างมากมายนอกนั้นก็จะมีเสี่ยงไอ้เครื่องสิ่งปลูกสร้างเยอะแยะ มันก็เลยมาดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นที่กว้างก็จริงอยู่แต่ว่ามันก็ไม่สามารถจะสร้างให้มันใหญ่ ใหญ่โตได้ ใหญ่ไม่พอเอาง่ายๆยังใหญ่ไม่พอยังต้องใช้ที่ของคนอื่นพอสมควร ก็เหมือนกับอยู่ที่นี่ ขนาด จัดงานกันแบบเล็กๆนะยังใหญ่ไม่พอเลย <coughs> ก็ต้องไปเช่าที่คนอื่นเขา ใกล้ๆกัน นั่นแหละมันถึงจะโอเค แต่ปีนี้ก็อีกเช่นเคยนะแอดว่าก็ต้องเช่าที่เขาอีกเหมือนเดิม <coughs> ถ้ามีถ้ามีไอ้พวกรำวงย้อนยุคหรือมีอะไรพวกเนี้ย <coughs> อืมก็จะก็จะเหมือนเดิม ก็ต้องไปเช่าที่เขา อืม ใช่คอเป็นชั่วโมงใช่ไหม หลายพันคน ใช่ครับ ถูกต้องเลย เออเยอะมาก เยอะมาก ก็ทุกคนก็อยากจะมาถ่ายรูปนู่นนี่นั่นนะคนที่ทำ <coughs> ทำคลิปทำอะไรก็มีเยอะนะครับ เอฟ ซี เยอะมาก อืมทำเยอะมาก โอ้อยู่กันจนสู้กันจนแบตเบิดหมดอะ ถ่ายทำกันสุดสุดขีดอะเออตอนนั้นอะทำกันสุดขีดอะ <coughs> ก็ว่ากันไปนะ เอฟ ซี เนาะ อืม ก็คงก็คงได้ได้เรื่อยๆ เอฟ ซี นะแอดว่าก็คงจะได้ อ่า จัดเรื่อยๆอ่ะจัดไปเรื่อยๆ เพราะว่างานเนี้ยงานมันใหญ่เอ่องานมันใหญ่งานแล้วคนเริ่ม เริ่มติดเริ่มอันนี้แล้วนะครับ เพราะว่าจัดมาหลายปีแล้วไงสามปีสี่ปีติดติดกันเนี่ย เขาก็เริ่มเรียนรู้แล้วเริ่มรู้เรื่องราวนู่นนี่นั่นแล้วก็จะมีเรื่องงานย่อย งานวันเด็กอย่างเงี้ย อ่างานประเพณีอย่างอื่นเนี่ย ก็จะจัดที่นั่นได้เหมือนกัน ถือว่าถือว่าดีพอสมควรนะครับดีวันเด็กก็เด็กก็แจกของขนมขนมกันเพียบ มีแต่ของกินของใช้ของกินนะครับเยอะแยะมากมาย มีแต่ของเด็กทั้งนั้นแหละ ก็ถือว่าสุดยอดนะแอนว่าถือว่าดีแล้วนะอืม แล้วคิดดูสิ จะให้ย้ายองค์ปู่ออกมาก็คงไม่ยอมแล้วล่ะนะ <laughs> เออย้ายมาอยู่ที่อื่นก็คงไม่ได้ละ ไหนๆก็อยู่ที่นั่นก็ยังอยู่ยาวไปเลย <coughs> เออยาวไปเลย อืม ก็ว่าไปแหละ ก็ถือว่า มันเป็นศูนย์รวมจิตใจเนาะเออหลวงปู่ก็เป็นศูนย์รวมจิตใจนะครับ ถ้า ไม่มีตรงนั้นก็ไม่มีที่อื่น อืมก็ จะมีอีกที่ก็คือทาง คำชะโนดนะครับอันนั้นก็ต่างหาก อืม ส่วนมากก็ เป็นงานก็จะเป็นงานประจำปีคล้ายๆกันแบบนี้แหละเป็นงานรำถวายนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่ากันไป ดีมากและในไม่ใช่ไหม ไม่ต้องสนุกสนาน องค์ปู่ปริจิตรกราบไหว้ ร่างกายแข็งแรงนะ ปีนี้ก็จะขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีก็ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี ก็ถือว่าโอเคเลยล่ะแบบนั้นนะครับ อืม อ่ะก็ตามนั้นนะครับ เอฟ ซี เนาะเดี๋ยวแอดขอลงไลฟ์ก่อนนะครับขอบคุณคุณมะลิด้วยนะครับผม คุณแม่ซูซานด้วยนะครับ หลายๆท่านนะครับผม คุณแม่เพ่นนะครับคุณหมวดบัวทองนะครับ คุณคำไมด้วยนะครับผมนะครับ คุณกาญจนานะครับ ก็ว่ากันไปเนาะคุณจริยานะครับคุณทวินนะครับผม อ่า คุณเอ็มโมบายนะครับ คุณเพชรมูลนะครับ คุณแม่ไก่เถื่อนนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยคุณแอสุ นะครับ คุณวีโว คุณ ยุพันธ์นะครับ หลายๆท่านเนาะ ที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะครับคุณมะเหมี่ยวด้วยนะครับผม คุณ นัทนะครับ ก็ว่ากันไปเนาะ ก็โอเคนะครับผมสำหรับไลฟ์นี้นะครับเดี๋ยวแอนต้องขอตัวลงก่อนคุณวันนภานะครับขอบคุณ เอฟ ซี ท่านด้วยนะครับ ทุกคนเนาะเดี๋ยวค่อยเจอกันไลฟ์ต่อไปนะครับไลฟ์นี้ขอลงมาแค่นี้ก่อนขอบคุณมากครับผม นะครับ ขอบคุณมากคุณแม่สุซานนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีนะครับผมสวัสดีครับ